ด้วยเรื่องอาชีพของคนขับรถบรรทุก เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราต้องเดินทางอยู่ตลอด เพื่อจะวิ่งงานไปอีกจังหวัดหนึ่ง มันก็เลยจะต้องจากคนที่เรารักไปเป็นเวลาหลายวัน ยิ่งเป็นยุคสมัยนี้ด้วยแล้ว งานก็ยิ่งหายากขึ้น ไหนจะมีข่าวเกี่ยวกับโรคระบาดอีกด้วย ร้านค้าแล้วก็ร้านอื่นๆ ก็ต้องพากันปิดตัวลงกันเป็นแถวๆ หลายๆคนก็เลยไม่มีเงินที่จะมาหมุนเวียนภายในครอบครัว ก็มีแต่สายรถบรรทุกนี่แหละครับ ที่ยังพอมีกันอยู่ แถมเงินเดือนก็ได้ดีอีกด้วย ผมมีชื่อว่าชัยนะครับ เมื่อก่อนผมทำงานเป็นช่างซ่อมรถบรรทุกนี่แหละครับ ผมก็เลยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการขับรถบรรทุกอยู่บ้างนะครับ ส่วนตัวของผมเองพักอยู่ที่บ้านของแม่ยาย แม่ยายของผมนั้นแกมีอาชีพเป็นหมอนวดแผนโบราณ ลูกค้าของแกก็ไม่ได้มีเยอะอะไรนักหรอกครับ เพราะมันเป็นแค่แหล่งชุมชนในหมู่บ้าน แต่ในเมื่อการนวดแผนโบราณของแม่ยาย ถือว่าสุดยอดมากๆ ไม่ว่าใครจะปวดเมื่อยมาจากไหน เมื่อโดนมือของแม่ยายเข้าไปแล้วนั้น จะต้องหายดีทุกราย หมวย เมียสาว เมียรักของผมเอง เธอก็เลยฝึกฝนการนวดจากแม่ยาย อยู่กับบ้านนั่นแหละครับ ในตอนนั้นต้องถือว่าการเงินที่บ้านของผม ถือว่าคล่องตัวสุดๆ เพราะแต่ละคนสามารถจะหาเงินเข้าบ้านได้ แต่พอมีข่าวโรคระบาดมาเท่านั้นแหละ ผู้คนก็เลยเลือกจะเก็บตัวอยู่กับบ้านมากกว่า รายได้ของแม่ยายแล้วก็เมียของผมนั้น มันจึงหดหายไปทันที เมื่อผมเห็นอย่างนั้น ก็เลยต้องหาวิธีหาเงินที่มันได้เยอะๆ ก็เลยมาจบที่การขับรถบรรทุกนี่แหละครับ แถมงานที่ผมวิ่งอยู่ มันก็ไกลๆทั้งนั้น ผมวิ่งงานแต่ละทีปาเข้าไปเกือบหนึ่งอาทิตย์ กว่าจะได้กลับมาบ้าน และเมื่อผมกลับมาถึงนั้น สิ่งแรกที่ผมต้องไปหาก็คือหมวย เมียของผมนั่นแหละครับ ทุกคนก็รู้ดีว่าผัวเมียไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งเจ็ดวัน มันก็ต้องรู้สึกปากคอแห้งเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว ผมเดินเข้าไปในบ้านอย่างมีความหวัง แล้วก็เห็นแม่ยายกำลังนั่งอยู่ในบ้านพอดี ผมจึงเอ่ยปากถามไปว่า สวัสดีครับแม่ ผมกลับมาแล้ว ว่าแต่หมวยอยู่ไหนล่ะครับแม่ ผมอยากจะเจอหน้าของเธอสักหน่อย คิดถึงหมวยมากๆเลยครับ แม่ยายเงยหน้าขึ้นมามองหน้าผม แล้วก็บอกว่า อ้าวชัย เอ็งกลับมาแล้วหรือ หมวยอ่ะมันกำลังติดนวดอยู่นะ เอ็งนั่งรอไปก่อน ไม่ต้องรีบนะ แม่แม่กลับมาก็ถามถึงเมียนะ รู้นะว่าคิดอะไรอยู่น่ะ ผมถึงกับยิ้มแล้วก็เกาหัวทันที ก็แหมผมจากบ้านไปอ่ะตั้งเจ็ดวันนะแม่ แม่จะไม่ให้ผมคิดถึงหมวยได้ยังไงกันนะครับ ว่าแต่ยังมีคนมานวดอีกเหรอครับแม่ ผมก็คิดว่าผู้คนน่ะน่าจะเก็บตัวอยู่บ้านเสียอีก ไม่คิดว่าจะมีคนน่ะมาให้นวดด้วย แม่ยายจึงบอกว่า ก็ลุงเบนที่เขาอยู่ข้างๆบ้านเรานะสิ แกบ่นว่าปวดเมื่อยสุดๆ อย่างว่าแหละนะ แกทำนาอยู่คนเดียว ลูกๆของแกไปทำงานที่อื่นกันหมด แกก็เลยมาขอให้นวดให้น่ะ ผมก็เลยยิ้มแล้วก็พยักหน้าไป ผมก็เลยไปนั่งที่โซฟา จนกว่าที่หมวยจะทำงานของเธอเสร็จ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง ลุงเบนเดินออกมาอย่างสบายตัว แกก็บิดตัวไปมาแล้วก็มีรอยยิ้มขึ้น แหมแหม รู้สึกสบายตัวดีจังเลย นี่ถ้าไม่ได้หมวยมานวดให้แล้วก็ ป่านเนี้ยคงจะนอนปวดหลังน่าดูเลยอะ อ้าวชาย เอ็งกลับมาแล้วเหรอ ถึงได้มานั่งอยู่ตรงนั้นได้น่ะ ผมจึงยิ้มและบอกว่า ครับลุง ผมเพิ่งจะมาถึงไม่นานนี่เองแหละครับ ลุงทำงานเพียงคนเดียวอ่ะ คงจะเหนื่อยแย่สินะครับเนี่ย ถ้าลุงปวดเมื่อยอีกก็มาหาหมวย หรือแม่ยายได้ตลอดนะครับ เขาทั้งคู่อ่ะ เก่งอยู่แล้วนะครับ ว่าแต่หมวยล่ะครับลุง เธออยู่ไหนหรอ ลุงเบนจึงบอกว่า อ๋อ เดี๋ยวหมวยก็กำลังจะออกมาพอดี พอดีว่าเธอกำลังแต่งตัวอยู่น่ะ ลุงขอตัวกลับก่อนนะชายเอ้ย ลุงก็เปิดน้ำให้มันเข้าที่นาทิ้งเอาไว้ด้วยน่ะ เมื่อลุงเบนพูดจบก็เดินออกไปทันที ผมก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม สักพัก หมวยก็เดินออกมา ผมก็รีบเข้าไปหาเธอ โอ้โหหมวย ทำไมหมวยเป็นแบบเนี้ย หมวยไม่ค่อยสบายเหรอ ถึงได้มีหน้าตาอิดโรยจัง เหมือนคน ง่วงนอนตลอดเลยอะ หมวยค่อยๆเหลือบตามามอง เปล่าหรอกค่ะพี่ชาย หมวยไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ หมวยแค่ทำงานออกแรงมากไปหน่อย ว่าแต่พี่ชายกลับมานานแล้วเหรอคะ ถึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้น่ะ ผมก็ยิ้มแล้วบอกว่า พี่กลับมาได้สักพักนะหมวย งั้นถ้าหมวยไม่ติดงานแล้ว เราก็เข้าไปคุยกันในห้องดีกว่านะ นะจ๊ะที่รัก หมวยก็รีบโบกมือลาทันที เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชาย ยังก่อนค่ะ หมวยกำลังไม่มีแรงเลย ขอให้หมวยได้พักก่อนนะคะพี่ แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ หมวยไม่ไหวแล้ว หมวยไม่คิดเลยว่าคนแก่ๆอย่างลุงเบนนั่นน่ะ จะแข็งแรงได้ขนาดเนี้ย ถึงแม้ว่าตัวของผมจะหิวสักเท่าไหร่ แต่เมื่อหมวย เธออ่อนเพลีย มันก็เลยไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นมาเพียงสองวัน ผมก็ต้องออกไปขับรถบรรทุกต่อ คราวนี้ผมต้องออกไปนานซะด้วย เพราะเถ้าแก่ได้ให้งานผมมาอย่างเยอะเลย คนขับรถคนเก่าเขาก็ไม่สบาย งานก็เลยมาหาผมแทน ผมก็รู้สึกชอบนะครับ เพราะการที่ได้ขับรถนานๆนั้น มันก็เป็นเงินอย่างเยอะ ผมก็ขับรถบรรทุกอยู่ข้างนอก เป็นเวลาสองเดือนกว่าที่จะได้กลับมาบ้าน แล้วรอบเนี้ยผมก็รู้สึกคิดถึงเมียอย่างสุดหัวใจ ตั้งใจว่า จะมาทวงให้ครบทั้งต้นแล้วก็ดอกเลย พอผมกลับมาที่บ้านก็พบแม่ยายที่นั่งอยู่ที่ประจำของแก ผมจึงยิ้มและบอกว่า นี่แม่ ผมกลับมาแล้วนะ หมวยอยู่ในห้องใช่ไหมล่ะแม่ งั้นผมขอตัวไปหาเธอก่อนนะ แล้วแม่ก็อย่าเพิ่งเรียกเธอนะ อย่ารีบล่ะ ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับหมวยอะหลายเรื่องเลยแม่ แม่ยายจึงบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวชายใจเย็นๆ เอ็งยังเข้าไปไม่ได้นะ หมวยมันกำลังติดงานอยู่ ลุงเบนอะเขากำลังมาให้หมวยมันนวดให้ เอ็งนั่งรอก่อน เดี๋ยวจะไม่คุ้มที่แกมาเสียเงิน แกเป็นลูกค้าชั้นดีนะ ไม่ต้องกลัว ยังไงก็ได้คุยกับนางหมวย มันอยู่แล้วล่ะ ใจเย็นๆก่อนนะ ผมจึงบอกว่า อ้าว อีกแล้วเหรอแม่ ลุงเข้ามาอีกแล้วเหรอ อย่างว่านะ แกแก่แล้ว แล้วก็ยังอยู่คนเดียวด้วย จริงๆแกน่าจะพักผ่อนนะแม่ ไม่น่าไปทำงานหนักๆเลย ภาระจะส่งลูกๆ มันก็ไม่มีแล้วเนี่ยแม่ แม่ยายจึงบอกว่า ไม่ใช่แค่มาอีกแล้วหรอกชัย ลุงเบนน่ะ แกมาทุกวันเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แหละนักหนา แม่เองก็ไม่เข้าใจ แต่อย่างว่าแหละ แกมาขอให้ช่วย ไอ้เราก็ทำอาชีพแบบนี้ ก็เลยต้องทำไป ไม่อยากจะสงสัยอะไรหรอก ขอแค่ได้เงิน แค่นั้นพอละ พอสักพัก ลุงแกก็เดินออกมาหน้าตายิ้มแย้ม แบบเช่นเคย แล้วเราก็ทักทายกันตามปกติอยู่สักพัก ก่อนที่ลุงแกจะกลับ หมวยที่ทำงานจนเสร็จแล้ว เธอก็มีอาการอ่อนเพลีย เหมือนครั้งก่อนไม่มีผิด แถมเธอครั้งเนี้ยกลับมา เธอรู้สึกอวบๆขึ้นมาอีกด้วย ผมก็เลยถามว่า โอ้โหหมวย ทำไมพักเนี้ยหมวยอะกินเยอะเหรอ เหมือนหมวยอะจะอวบๆขึ้นนะ หมวยน่าจะลดลดลงบ้างนะ เดี๋ยวหุ่นของหมวยอะจะเสียเอานา หมวยที่กำลังอ่อนเพลียอยู่จึงบอกว่า ที่หมวยมีรูปร่างที่อวบขึ้นน่ะ หมวยไม่ได้กินเยอะหรอกค่ะพี่ชาย แต่หมวยกำลังตั้งท้องได้สองเดือนแล้วนะคะ เรากำลังจะมีลูกอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ พี่ชายดีใจไหมล่ะคะ ผมนี่ไม่อยากเชื่อหูของตัวเองเลยครับ ผมรอวันนี้มานาน ผมนี่กระโดดอย่างดีใจสุดๆ แล้วก็บอกว่า อะไรนะหมวย หมวยกำลังตั้งท้องเหรอ ใช่โย ในที่สุดก็มีลูกกับเขาสักที ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีลูกแล้ว งั้นต่อไปนี้นะ หมวยห้ามทำงานอีกนะ หมวยต้องนอนอยู่บ้าน แล้วก็กิน กินของบำรุงตัวเอง เข้าใจเปล่าเนี่ย เรื่องอื่นๆ เดี๋ยวพี่จัดการให้เองนะ แม่ยายที่นั่งฟังอยู่จึงบอกว่า แม่แม่ชายเอ้ย เอ็งนี่มันไม่เห่อเลยนะ แต่ก็ดีแล้วล่ะ แม่อยากอุ้มหลานมานานละ มีกับเขาสักทีก็ดี แล้วทุกๆคนก็ดูเหมือนจะมีความสุข ผมก็ได้ซื้อของดีๆ มาให้หมวยได้กินอยู่เป็นประจำ จนหมวยนั้นตั้งท้องครบเก้าเดือน ถึงกำหนดคลอดออก ผมกับแม่ยายเราก็ไปยืนรอที่หน้าห้องคลอด อย่างใจจดใจจ่อ เมื่อหมวยออกลูกแล้ว พวกเราก็รีบวิ่งเข้าไปทันที ก่อนที่ผมกับแม่ยายจะยิ้มแห้งๆ แล้วก็หันหน้ามามองกัน ก่อนจะหันไปมองหน้าลูก เพราะว่าหน้าตาของลูกผมนั้น ดันไปละไม้คล้ายคลึงกับลุงเบน นั่นเองนะครับ ผมไม่อยากคิดเลยว่า เพราะยังไงก็คือลูกของผม พวกเราทุกคนก็เลยทำตัวตามปกติ แล้วก็ตั้งใจเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเลยครับ